สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงอาหารญี่ปุ่น แน่นอนละค่ะว่าหลายคนนั้นต้องชื่นชอบแน่นอน และวันนี้ค่ะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ จากดรบดินทร์เตชะรัตนไกรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะต้องขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าอาจารย์ทำงานเชี่ยวชาญด้านไหน
สวัสดีครับ อ๋อ
ค่ะจบมาจากที่ไหนคะอาจารย์
ผมจบมาจาก Tokyo University of Marine Science and Technology ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ค่ะเกี่ยวกับด้านไหนโดยเฉพาะหรือเปล่าคะ
อ๋อ ของผมจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารเรื่องของกระบวนการผลิตรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของอาหารใหม่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและปัจจุบันล่ะคะอาจารย์
ปัจจุบันทำงานเป็น อาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
ค่ะธุรกิจบัณฑิตนะคะในส่วนของกลุ่มวิชาเทคโนโลยีอาหารคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาจารย์วันนี้อาจารย์ให้เกียรติเราเป็นครั้งแรกวันแรกนะคะอาจจะต้องแนะนำตัวกันหน่อยอาจารย์คะพูดถึงวิทยาศาสตร์ประยุกต์เนี่ยค่ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับอาหารประเภทไหนบ้างคะหรือว่าทั้งหมดเลยคะ
ก็เป็นอาหารได้ทุกประเภทตราบใดที่มันขึ้นว่าเป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ
วิทยาศาสตร์สามารถจับได้ทุกอย่างครับ
จับได้ทุกอย่าง
ครับ
อ่ะแล้วอาจารย์เรียนที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะอ่ะวันนี้เราพูดถึงอาหารญี่ปุ่นกันค่ะที่มาตกงานอย่าตกใจต้องถามอาจารย์ก่อนว่าทำไมอาหารญี่ปุ่นถึงได้รับความนิยมในประเทศไทยในมุมมองของอาจารย์เองค่ะ
ครับ ครับ ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่
นะ
ซับซ้อนนิดนึงคือแนวคิดของผมนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้เด็กวัยรุ่น
ค่ะ
ปัจจุบัน
ค่ะ
ก็คือชอบเรื่องของญี่ปุ่นชอบเรื่องวัฒนธรรมเกมเพลงดนตรีแฟชั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนอาหารก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันจะชอบตามลิงก์ตามครับ
อาจารย์บอกมันจะลิงก์มาต่อหมดเลยนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อมันบูมอย่างหนึ่งมันจะค่อยๆบูมขึ้นไปเรื่อยๆอาหารเนี่ยเป็นคล้ายๆรากฐานของวัฒนธรรม
ค่ะ
ไม่ว่าจะสมัยเก่าหรือสมัยใหม่ก็จะเกี่ยวข้องกับอาหารเขาก็ยังบูมกับอาหารพวกนี้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์คะทำไมญี่ปุ่นเขาถึงชอบทานอาหารที่เป็นสดสดใหม่ๆวัตถุดิบส่วนใหญ่จะเป็นสดหรือปลาดิบอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์
คือ สภาพของประเทศญี่ปุ่นคือเกาะ
ค่ะ
เขาก็จะรับประทานอาหารโดยเฉพาะเขาก็จะเชื่อว่าปลาที่มันสดๆก็จะมีความอร่อยที่สุดมีความหวานที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นความจริงเพราะว่ายิ่งเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็จะเริ่มมีกลิ่นเหม็นคาวเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งสดเท่าไหร่นั่นคือความอร่อยที่มันอยู่ในนั้น
ค่ะอาจารย์คะแต่หลายคนไม่ทานปลาดิบอาจารย์นึกออกใช่ไหมคะหลายคนโดยเฉพาะคนไทยเราต้องปรุงสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทานปลาดิบจริงๆแล้วปลาดิบ
เข้าใจครับ
มันไม่ได้มีเชื้อโรคหรือไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะอาจารย์คือหลายคนแบบยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ชอบทานปลาดิบอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคคือหลายคนเนี่ยครับเอาแม้กระทั่งผมเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่ชอบปลาดิบ
ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ชอบจริงๆ
นี่ประสบการณ์ตรงเลยนะ
ตรงเลยครับ
ค่ะ
ความคาวของมัน
ค่ะ
คือเป็นปลาที่เก็บไว้นานแล้วมันจะเหม็นคาวพอเหม็นคาวก็จะไม่อร่อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือพอไปถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยลักษณะความคาวมันหาย
อื
รสชาติมันเลยจะเรียกว่ามันอร่อย
อย่าบอกว่าอาจารย์ได้ชิมปลาดิบตอนไปอยู่ญี่ปุ่น
ครับผม
ตอนประเทศไทยเนี่ยไม่สนใจเลย
ไม่กินไม่ได้เลยครับ
กินไม่ได้เลยเคยจะลองหรือยังคะ
เคยแล้วครับ
ไม่ได้เอาพอไปญี่ปุ่นเป็นยังไงคะความแตกต่าง
คือมันจะเป็นความเขาเรียกว่ารสชาติหวาน
ค่ะ
มันจะไม่คาวมันจะหวานแล้วมันจะได้รับรสชาติของปลาเต็มที่
ค่ะ
คือมันต้องพูดคำเดียวว่ามันอร่อยจริงๆ คือมันด้วยความสดด้วยอะไรหลายต่อหลายอย่าง
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องรวมถึงความสะอาดที่เราเชื่อมั่นได้
ค่ะ
ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์คะนอกจากนี้เองนอกจากอาหารญี่ปุ่นที่เป็นซูชินะคะต่างๆปลาดิบต่างๆแล้วข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเองหลายคนบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะที่เราจะเห็นตามร้านค้าต่างๆรวมถึงในห้างต่างๆจะมีอยู่ข้าวแกงกะหรี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่นิยมเหมือนกันที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค สำหรับที่ประเทศญี่ปุ่นข้าวแกงกะหรี่ถือว่าเป็นอาหารเหมือนข้าวแกงบ้านเราเลย
อ๋อเหรอครับหมายถึงว่ามีทั่วไปเลยเหรอคะอาจารย์
ครับผม มีร้านทั่วไปอย่างเช่น ร้านขายแกงกะหรี่เจ้าหนึ่งที่ดังมากในปัจจุบันในประเทศไทย
ค่ะ
จริงๆก็จะเป็นร้านแฟรนไชส์ในประเทศญี่ปุ่นซึ่งราคาก็ถ้าเทียบกับค่าเงินของเขาก็ไม่ได้แพงอะไรเลย
อืมค่ะ
เป็นคล้ายๆตระกูลว่า ชาวบ้านมนุษย์เงินเดือนมานั่งรับประทานแป๊บเดียว10
ค่ะ
นาที20 นาทีเดินกลับออกไปได้แล้ว
อ่า มีข้าวเปล่าโปะนะแล้วก็แกงกะหรี่ราดเลย
ใช่ใช่ครับ
ข้างๆอ๋อเป็นอาหารแบบเหมือนข้าวแกงบ้านเราคือเจอตามข้างทางหรือร้านเล็กๆก็เจอแล้ว
คือประเทศญี่ปุ่นไม่ค่อยจะมีอาหารข้างทางครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเล็กๆครับ
อ๋อ อ๋อร้านเล็กๆค่ะ อ๋อก็คือเป็นที่นิยมเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะวันนี้เลยค่ะอาจารย์คะอาชีพที่เราจะพูดถึงตกงานอย่าตกใจวันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าร้านที่เราจะพาไปชมวันนี้เป็นยังไงบ้างให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นะคะคุณผู้ชมคะพักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราไปดูว่าข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นวันนี้ที่เราจะแนะนำหนึ่งอาชีพนั้นเป็นข้าวแกงยังไงสักครู่เดียวค่ะ